เอาละครับผมก็สวัสดีเมื่อทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำ mission ที่2นะครับผมของด่านที่เรียกว่าแอบตึงมือนิดนึงนะครับผมเพราะว่า โกคูกับป่าเบเนี่ยแล้วก็มีทั้งมาเพิ่มเนี่ยซึ่งโอ้โหน่าจะเขาเรียกว่าอะไรน่าจะ เล่นเราอ่วมเหมือนกันเพราะฉะนั้นมาเดี๋ยววันนี้เรามาลุยแล้วก็ ผมได้เตรียมทีมมาแล้วนั่นคือทีมนี้นี่เองเนี่ยไม่รู้ว่าจะผ่านไหมเพราะผมอยากหนึ่งคืออยาก test ตัวนี้ครับโกคูเบต้าที่เพิ่ง EZA มาอยากมารู้ว่า damage ทำได้เท่าไหร่นะครับผมไปอัพหลบมาเพิ่มแล้ว <laughs> กูมึงแบบกลัวตายน่ะอัพหลบดีกว่านะครับที่เหลือแบบลงคือตัวนี้มันมีทั้งคีทั้งอะไรอยู่แล้วในตัวมันเองอ่ะผมใส่หลบไปแล้วกันกลัวตายนะครับแล้วก็ ทีมนี้ที่น่าห่วง <laughs> มีแค่ตัวนี้ครับจริงๆก็ ไม่ค่อยอยากเอามาเพราะว่าบอสสุดท้ายเป็นป่าเบไงมีสิทธิ์ตายสูงนะถ้าไม่หลบก็เดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้นี่จะเป็นบ่อหรือเปล่านะครับเพราะว่า หวังพึ่งอะไรกับการหลบของมันไม่ค่อยได้ครับมันเหมือนเป็นตัวหลอกอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็มาดูกันนะครับว่าจะไหวไหมอันนี้ก็แอบห่วงมันตัวเดียวเลยนะตัวอื่นไม่ค่อยห่วงนะครับผมขอเป็น ปิกาโลแล้วกันนะครับ save ทีมหน่อยแล้วกัน นะครับเอาคุณลุงปิกาโลไปดีกว่านะครับเพราะตัวอื่นไม่ค่อยไว้ใจนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปดูด่านยิงดีกว่าว่าเล่นรอบเดียวจะผ่านไหมไปเลยครับผม โอเคครับผมไปลุย
大魔王じゃない。ただのピッコロだ。これまでとは一味違う。
มาปิกาโลแบกหน่อย โอ้โห <laughs> ขึ้นมาห่วยแตกมาก <laughs> อะไรวะเนี่ย ขึ้นมาครึ่งลิงก์ skill มาห่วยแตกมาก <laughs> โอ้โห ต้องบอกว่าโกคูมันถึงมากเลยนะเพื่อน อุ้ยติดคีไปดิ มันตีต้องบอกว่าโกคูนี้ถ้าไม่ตายแรงมากนะถ้าเราไม่แบบไม่แข็งจริงเราไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นสามารถใช้ item ได้เลยนะ มันโคตรเถื่อนเลย ถ้าหลบไม่ได้ก็ตายอย่างเดียวครับผมบอกเลย ไปโกคู หลบหลบเฮ้ยโอ้โหหลบโอ้โห อะไรวะเนี่ยหลบ70จริงปะวะ โอ้ยโอ้ไม่ผ่านแน่เลย โอ้โห แทบร้องครับ <laughs> อันนี้แทบร้องจริงนะ ไม่หลบเลยอ่ะเนี่ยคือแบบ เครียดอ่ะ คือไม่ชอบเลยอ่ะ โอ้ยผมสายต้องใช้เทมว่ะผมโดนหนักไปรอบเมื่อกี้ ผมอาจต้องใช้ไอเทมนะ
第一にこだわってる場合じゃないだろう。
<laughs> มันจะตายน่ะ โอ้โหมันแรงมากเลยเพื่อน ดูดิใช้เทมก่อนแล้วกันกลัวตาย ไหวปะวะ โอ้ย แต่เรามีการ์ดออยแท็กนะโอ้แต่เราแพ้สีไง เอามาแทงหน่อย ไป เรามีการ์ดนะเราโอ้โหการ์ดนะเนี่ยเพราะฉะนั้น stack เลย stack รัวๆเลย โกจิต้า อุ้ยโกจิต้ามึง stack หน่อยเร็วกูเสียวตายมากเลยเนี่ย สวย โอ้โหมันแรงมากเลยครับเพื่อน คืออย่างน้อยเราต้องรีบให้โกจิต้าเราแปลงร่างนะครับเพราะว่ามันสามารถรีเลือดได้ พอดูจากทีมแล้วไม่น่าไหวนะฮะ ว้าว ตายไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ยเสียว เสียวแตกมากเลย โอ้แล้วตอนท้ายผมจะว่าก่อนว่าอีโกคูกอสมันเป็นสีแดงอ่ะ โอ้ย อย่าหาทำนะอย่าเอามาเลยดีกว่าต้องบอกนี้ โอ้ผมไม่น่าเอามาเลย โกฮังโกฮังแตกเยอะ เดี๋ยวตาย <laughs> เรากลัวตาย โอเค เฮ้ย เฮ้ยติดเลยเหรอเฮ้ยอย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่ง เฮ้ยโอ้โหอันนี้คู่ลิงก์ให้ได้อยู่ นี่ไงเราโอเคโอเค แบบนี้แบบนี้ โอเค เก็บลูกแก้วเยอะ3ลูกเยอะสุดแล้วนะครับ ไป สวย โกคู โกคูตรงนี้โอเค มา ปิกโลได้คีย์บวกเพิ่มอีกปิกโลไป เดี๋ยวเราคงต้องใช้ความสามารถการแปลงร่างของปิกโลเพื่อยื้อ turn นะฮะ คือเราไม่สามารถใช้ item เติมเลือดลด damage ได้นะต้องเก็บไว้ด่านท้ายครับ มันจะเหลือเบจิต้าตัวหนึ่ง21% ลด damage 21กับ item ผมว่าไม่น่าตาย13 ล้านครับ active skill เก็บไว้แบบปิดฉากเลยนะ สวย เฮ้ย มันมีลด damage เมื่อเลือดต่ำกว่า50ป่ะ น่าจะไม่ตายนะ อุ้ยรัวๆ สวยอุ้ยรัวๆเลย เอาเรื่องว่ะ สวย โอ้โหติดรัวๆเลยโคตรเอา แบบนั้นน่ะดี หรือว่ามันติดหมดว่าเพราะคีเรา24ไง ติดคีกูจะตื่นเต้นทำไมวะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเมื่อคี24ป่ะติดคีทุกดอก เฮ้ยโอ้โห หวาดเสียวมากเพื่อน หวาดเสียวมาก อู้อู้ กูแปลงร่างแล้ว โอ้ยหวาดเสียวมากเมื่อกี้ โอ้ย กูรู้ว่าตายไปเดียวแปลงร่างก่อนเร็ว
これがスーパーサイヤ人ゴッドを超えたパワーだ。かかってこい、遊んでやる。
วะ ผมต้องเก็บไว้นะครับ ผมต้องเก็บไว้ ไป รีเลือดขึ้นมาก่อนปิกโกโลไม่น่าตายนะครับเฮ้ยโอ้โหกูขอถอนคำพูดเดี๋ยว ทำไมปิกโกโลกูโดนแรงจังเลย ตายไปเนี่ย หรือว่าตัวนี้เราไม่ได้ stack มา โอ้โหเวละ เฮ้ยโกจิต้า โกจิต้าน่าจะเอาอยู่นะ อีกทีนึงเฮ้ยสวยแล้วอีกทีนึง อีกทีนึง หวังอุ้ยมึงได้จริงโว้ย ลูกนี้เราน่าเอาโกคู3มานะครับว่ะ โอเคเลือกกันมาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาเลยปะล่ะ เอาโกฮังใส่ก่อนครับ โหโกฮังมึงลิงมึงเดี๋ยวก่อนนะโกฮังมึงอยู่กับพ่อมึงไม่ใช่หรอทำไมมึงลิงมึงห่วยจังวะ <laughs> ไปเลยโกฮังมึงใส่เลย เอาปิกโกโลแปลงร่างก่อน อย่าเพิ่งห้ามเพลเอาปิกโกโลแปลงร่างก่อน ยื้อครับยื้อก่อน ไปก่อนเลยละกันนะครับ
負けしやがったな。
ไปปิกโกโล
ここからが本気の戦いだ。
ไป ไป ปิกโลโอ้โหดีแล้วที่กูเอาปิกโลมาแตกนะฮะ อุ้ยวีด้ามึงดื้อกันยังวะ ปึ้งเข้าไป โอ้โหตีเข้าว่ะปิกโลเนี่ย ต้องบอกงี้ปิกโลจะตีเข้าไหมมาดูนะครับแต่ชนะ4นะน่าจะเข้าแหละ เข้าครับเข้าครับ สวยอย่างน้อยก็หลอดหนึ่งวะ ผมสันนิษฐานนะอย่างน้อยประมาณ2หลอด เอาปิกโลมายื้อนะครับ โอ้แต่มันตีแรงมากเลยไอ้ด่านบ้านี่อย่าประมาทเด็ดขาดเลยนะ เอาตัวแทงได้เอามาครับหลบอย่าไปเอาครับผม ไอ้พวกคาลิฟ้าอะไรที่หลบร้อยอ่ะผมต่อขอถอนคำพูดนะ <laughs> โกคูเขียวเนี่ยผมขอถอนคำพูดนะไปเอามาครับ ต้องใช้จริงๆว่ะ <laughs> แต่ damage เราจะปิดมันได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ถ้าใครอยากเล่นสบายอ่ะไปเอาสองตัวนั้นมาครับ แต่ก็ต้องอยู่ว่าที่ทีมจะจัดมันยังไงนะ โอเค ก็อย่าเพิ่งหายนะปิกโลโอเค อย่าเพิ่งหายนะกูขอร้อง ขออีกหน่อยนะขออีกหน่อย ยิง skill ไว้แตกมาก อย่างน้อยก็2หลอดก็โอเคแล้วครับ หูแต่โกคูบูบอยเมื่อกี้คือแบบ ตีแรงมากนะเพื่อนๆคือมันสีแดงนะถ้าเกิดมันเป็นสีอื่นเนี่ยผมว่ามีเจ็บอะตีแรงตีเบิ้ลรัวๆเลยนะครับแต่อัพหลบมาไม่ เดี๋ยวผมว่าหลบของผมมันน่าจะเป็นไพ่ตาย <laughs> อัพมาเลยนะโว้ย เฮ้ยตีเคียวดิพิกโล เบิ้ลรัวๆ สวยนั่นแหละ3หลอดว่ะ3หลอดว่ะ นี่พิกโลกลับชนะแล้วปะเนี่ย บ้องหูหนึ่งที สวย บริบร้อยพิกโลหมดแล้วไปว่ะต้องไปว่ะไปเลย ไปเลยกวาง อุ้ยโอ้แต่ผมต้องเอาบูบอยต้องถอยบูบอยไปช่อง3นะ
僕の番だ。
เพราะว่ากวางโดนตีเยอะเกินครับมีสิทธิ์ตายได้
魔漢光殺。
ลด action 1ทีหรอ ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าลด action มันได้ เก็บลูกแก้วให้เยอะที่สุด4ลูกครับ4ลูกไป ไปเลย แล้วก็ใช้ item ด้วย ลด damage ไปแล้วเยอะมาก โกฮัง ต้องยอมว่ะ ต้องยอมโกฮังว่ะ อย่าตายนะมึงโกฮังกูขอร้อง โอเค มา อุ้ย เดี๋ยวโกฮังตาย ตีขี้หมดเลยโกคู มันการันตีตีขี้ป่ะวะเดี๋ยวดูดิน่าใช่นะ24ขี้ เชื่อกันไป น่าใช่แล้วครับแบบนี้ อีกขอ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 อีก โคตรโหด เฮ้ยโคตรโหด อีกทีนึงโอ้โหเสียดายโกฮังลูกเหลือมึงแล้วอย่าเป็นไรนะ <laughs> เสียวมึงตัวเดียวในโกฮัง ถ้าบอทมันจะเอานะฮะต้องบอกแบบนี้ถ้าบอทมันจะเอานะฮะ โอเคบอทไม่เอากูว่ะ <laughs> กูรอดตาย <laughs> รอดตายแล้วครับบอทมันไม่เอาผมครับเพื่อน โอเคผมน่าชนะแล้วครับโอ้ย มันตึงอย่างนี้วะ โอเค โอเคผมน่าชนะแล้วไปโกจิต้าปิด อุ้ยแต่โกคูบูบอยไม่ยังเอาเลยเพื่อน ตีแบบตีบอสจากเวจิต้าเมื่อกี้จากเลือด เนี่ยจาก3หลอดใช่ไหมมันตีหายไปกี่หลอด1 2 3 4 5ตีหายไป5หลอดโอ้โห มันโหดมากเลยนะ ผมใช้คำนี้เลยครับโหดมากเลย มันน่าจะจบแต่ปิกโดแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูนะ โอ้แต่แบบ ตีแบบเลือดแบบไหลเป็นน้ำเลยนะฮะ เฮ้ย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 อย่านะเฮ้ย <laughs> ไม่นะ โอ้โห เรียบร้อยครับปิกโลผมโดนสตันไปแล้ว สวยแล้ว <laughs> สวยแล้ว โกจิต้าแบกหน่อยเพื่อน โอ้น่าจะได้ครับอย่างนี้โกจิต้าน่าจะแบกได้ครับแบกจบได้อย่าไปถึงโกคูเลยเดี๋ยวมันตายน่ะ ปักเข้าไป จบครับผม ถือว่า damage สำหรับผมเกิน10ล้านนี่โอเคนะแต่ถ้าเกิดกด Active Skill ก็ไม่ได้อะผมว่าน่าจะแรงกว่านี้อีกสำหรับโกบูบอยนะ โอเคครับเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหโคตรมันโอ้โห ตึงจัด ต้องบอกแบบนี้นะฮะ ตึงตรงที่ไอ้มันมีคนไม่หลบนี่แหละ โอ้โหมันมีคนไม่หลบนี่แหละมันตึงตรงนี้ จริงๆอ่ะผมว่าเราไม่ต้องอัพคีก็ได้นะสำหรับโกคูบูบอยอ่ะไม่ต้องอัพคีก็ได้นะเว้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีความสามารถในการตีติดคีอยู่แล้วอ่ะในมุมมองผมนะขอแค่เก็บคีเก็บในส่วนของ คีให้ได้24อ่ะนะครับผมมองว่าเราไม่ต้องไป คือ เขาเรียกว่าอะไรคือยังไงเราก็เปอร์เซ็นต์ที่มันจะเก็บคีได้24ผมว่ามันเยอะว่ะเพราะว่าตัวมันเก็บลูกแก้วลุงอ่ะมันบวกคีถึงบวก2เลยอ่ะนะครับผมมองว่า เดี๋ยวผมดูผมอาจจะแก้ไปลงหลบดีไหมหรืออาจจะไม่แก้แต่ผมมองว่าตัวเนี้ยมัน โหโกคูโหด โหดมากตีแรงตีขี้ตีเบิ้ลโอ้โหเอาบอสตายได้นะครับต้องบอกว่าคู่ลิงก์ ยังแบบ ยังใส่คู่ลิงก์ให้มันได้จังหวะดีๆไม่ได้นะคู่ลิงก์ที่ดีมันมีโกคูก๊อตป่าเบ7ปีนะครับมีโกคูไอโกคูแดงเนี่ยอีกตัวหนึ่งแล้วก็เบจิโต้ตัวใหม่สีฟ้าและคู่ลิงก์ประมาณ 5-6 ลิงก์เลยนะครับยังแบบผมว่า damage น่าจะวิ่งมา13 ล้าน 12-13 ล้านได้นะครับแต่ก็เบื้องต้นคือเกิน10 ล้านสำหรับผมคือผ่านเลยแล้วก็โอ้โหคือแบบแรงมากนะครับผมนี่น่าจะเป็นหนึ่งในลูกทีมของโกฮังบีดที่แบบดีมากๆเลยทีมนี้ เกือบสมบูรณ์แล้วนะถ้าผมเอาโกคูแดงอะครับตัวนี้ออกไปนะแล้วใส่โกฮังบีดเป็นผู้นำนะครับผมแล้วก็จับเอาปิกโลเข้ามาผมว่าทีมนี้สมบูรณ์ผมอาจจะเอาโกฮังตัวนี้ออกนะครับดูแล้วแบบ มึงลิงก์ยากเหลือเกินว่าชีวิตมึงเนี่ยแต่ไม่แน่นะโกฮังบีดตัวใหม่มาอาจจะทำให้ลิงก์กันได้แล้วโหด2ตัวเนี้ยผมว่าเปลี่ยนได้เนี่ยทางด้านของโกคู7ปีกับโกฮังบีดตัวเนี้ยเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนเป็นตัวที่ทำให้ทีมปลอดภัยได้แต่ตัวเนี้ยมันลิงก์กับไอ้ตัวเนี้ยดี ก็เดี๋ยวดูไปอีกทีแล้วกันแต่ตัวนี้มันไม่ค่อยถึกอ่ะมันบอกตรงนี้แหละต้องรอแปลงร่างยังมีหลบนะครับแต่ทีมนี้เริ่มเห็นแบบเห็นเขาโครงทีมซูเปอร์ฮีโร่แบบ full แล้วเริ่มเห็นแล้วนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นทีมที่น่าจะ เก่งที่สุดของ ID ผมนะถ้าเกิดกูได้โกฮังบีดนะ <laughs> แต่คุณลุงปิกโกโลนี่ใจถึงชื่อพึ่งได้ครับโหดเหมือนเดิมเนี่ยโอเคประมาณนี้นะก็มาให้ดูเป็นน้ำจิ้มกันนะครับสำหรับโกคูกับเบต้าที่เมื่อ EZA ไปค่อนข้างที่จะปลื้มนะครับแล้วก็ damage แรงมากๆเดี๋ยวคงจะเอามันไปลงเรื่อยๆแหละชอบมันยิงแรงดีนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม